ตอนนี้เรามาคือเขาปิด5โมงครับ แล้วก็ให้ขึ้นรอบสุดท้ายเนี่ย6โมง4โมง20ซึ่งตอนเนี้ย4โมง20แล้วมาอยากไปไหนต่อ
อยากไปซื้อของค่ะ <laughs>
<laughs> อยากไปช้อปปิ้ง สวัสดีครับ หมอเบมนะครับ จากช่อง The Doc Diary ครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Doc เจอนั่นเจอนี่ รายการที่จะพาทุกคนนะครับ ไปเจอนั่นเจอนี่ แล้วเราจะมี Journey ดีๆร่วมกันครับผม สำหรับวันนี้ครับ เดือนสิงหาคม พาทุกคนครับ มาอยู่ที่ไหนเอ่ยตอนนี้
ฮอกไกโดค่ะ
สิงหาคมนี้นะครับ เนื่องในว่าเป็นเดือนวันแม่นะฮะ ก็จะพาคุณแม่มาเที่ยวฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้ครับ เราจะมาตะลุยฮอกไกโดกันนะ ตั้งใจว่าจะมาดูดอกไม้ ไม่รู้จะได้เห็นดอกไม้หรือเปล่า มาตื่นเต้นไหม
โอ้ตื่นเต้นมากค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวฮอกไกโดกันดีกว่าครับ ทริปนี้น้ำก็เลือกเช่ารถเหมือนเดิมนะครับ ที่ญี่ปุ่นง่ายมากเลยก็คือเช่ากับทางโตโยต้าครับ เดี๋ยวเราจะไปเอารถกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขับเที่ยวที่ฮอกไกโดกัน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยฮอกไกโดกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย เย้ ฮอกไกโด เกาะใหญ่อันดับ2ของญี่ปุ่น ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติสุดอลังการ เมืองน่ารัก อาหารเลิศรส และวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร เมืองที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือเมืองซัปโปโรนั่นเอง การเช่ารถนะครับกับ Toyota Rental Car เนี่ยต้องจองล่วงหน้าผ่านทางเว็บไซต์ครับ พอมาถึงจุดนัดหมายนะก็จะไม่มีเจ้าหน้าที่ครับ เราจะต้องโทรแจ้งหมายเลขการจองของเรา แล้วก็รอรถบัสเนี่ยมารับไปที่ศูนย์ เมื่อถึงนะครับก็แค่กรอกเอกสารไม่กี่นาทีก็รับกุญแจ ขับออกเที่ยวได้เลย ง่ายและสะดวกมากๆเลยครับ และนี่คือรถของเราสำหรับทริปนี้นะครับที่ซัปโปโร 3870 ใครเอาไปแทงเลขได้เลยนะ <laughs> หลอกครับหลอกเอาแหละถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย จุดแรกที่จะพาทุกคนไปครับ จะพาไปเที่ยวสุสานกัน แต่เป็นสุสานที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่อุ้ยดูนู้นเลยเครื่องบินเครื่องบิน <laughs> อันนี้อยู่ใกล้สนามบินเลยนะฮะ ข้อดีของการมาขับรถที่ญี่ปุ่นนะฮะ ก็คือเขาใช้พวงมาลัยเดียวกับบ้านเรา มันก็เลยทำให้แบบดูมีความง่ายค่อนข้างง่ายนะครับ ใครมาเที่ยวฮอกไกโด ใครมาญี่ปุ่นนะฮะ ก็แนะนำนะ และตอนนี้ครับเราอยู่กันที่จุดแรกพามาเที่ยวสุสานก่อนเลย <laughs> กลัวไหมมาเที่ยวสุสาน
ไม่กลัวนะคะ สวยค่ะ
<laughs> ยังไม่ทันดูเลย <laughs> สุสานนี้นะครับมีชื่อว่ามาอะไรนะ
มาโกะ
มาโกะอะไรนะ
มาโกะฮะมา
Makomanai Takino นะฮะเขาบอกเป็นสุสานของแบบที่เอกชนเขาสร้างไว้เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเยี่ยมชมได้เพราะว่ามันมีความสวยงามเพราะว่าด้วยสถาปัตยกรรมที่เขาเอามาสร้างไว้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านนี้ครับด้านหลังนี้แทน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 ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่ทุกคนต้องมาเช็คอินนะฮะก็คือรูปปั้นโมไอ บางคนถามว่ามารู้จักโมไอไหม
เคยเห็นที่ไหนนะ ที่เราไปไหนนะ อ๋อ นั่นมันเป็นสโตหินสโตเป็นแท่งๆ
สโตเทน
<laughs> คนละแบบกันค่ะ
โมไอทุกคนรู้จักเกาะอีสเตอร์ไหมฮะที่อยู่ประเทศชิลีอะฮะคือมันเปรียบเสมือนเป็นเทพเจ้านะฮะเวลาเขามาสร้างตรงนี้ก็เหมือนแบบเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาปกปักรักษาดูแลอยู่นะสุสานแห่งนี้นะครับจุดนี้เป็นจุดที่ใครๆมาก็ต้องมาถ่ายรูปเดี๋ยวจะพามาไปถ่ายรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราต้องการมาเยี่ยมชมก็คือตรงพระพุทธรูปนะครับชื่อว่า Atama Daibutsu นะฮะถ้าใครที่คุ้นชื่อกับคำว่าอาตมาคำว่าไดบุสึเนี่ยก็คือพระใหญ่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวให้มาถ่ายรูปตรงโมไอนี้ก่อน มีคนสงสัยนะครับว่า มาฮอกไกโดหน้าร้อนเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อันนี้เลยครับหมวกแว่น และร่มนะฮะ เราเป็นคนเอเชียเรากลัวแดดอยู่แล้ว แต่ว่าอากาศโอเคเลยครับฮอกไกโดหน้านี้ไม่ร้อนเกินไปมีลมเย็นๆนะเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งนะครับจากเทพโมไอเนี่ยไปยัง ฝั่งของพระพุทธรูป Atama Daibutsu นะครับ เนี่ยหน้าร้อนนะฮะมาฮอกไกโด เขาก็จะต้องมาดูน้องลาเวนเดอร์กันนะครับแต่ก็คือเป็นน้องจริงๆอ่ะต้นแค่นี้ดูสิ ต้นแค่นี้ฮะทุกคน ต้นเล็กไปไหนอ่ะ ต้นเล็กมาก <laughs> เดี๋ยวเรายังมีให้ดูอีกหลายที่นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนนะครับไปดูที่เมืองฟูราโนะอีกที่หนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ฮะค่อยสมศักดิ์ศรีหน่อยทุ่งลาเวนเดอร์ นี่มีใครอยากจะมาวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์กันบ้างครับเรามาวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์กันดีกว่าครับทุกคนนี่ ลองจินตนาการถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่โผล่พ้นออกมาจากทุ่งลาเวนเดอร์นะครับกว่าแสนต้น นั่นแหละครับก็คือ Hill of Buddha ผลงานสุดอลังการของทาดาโอะอันโดที่ผสมผสานพลังแห่งศรัทธาเข้ากับสถาปัตยกรรมและธรรมชาติ จนกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายที่ทั้งสงบและน่าทึ่งที่สุดในฮอกไกโดเลยครับ โอเค ผ่านไปแล้วสำหรับไปดูพระมาเมื่อกี้มาเป็นไงบ้าง
โอ้ดีมากเลยพระใหญ่นี้ถ้าไม่ได้ถ่ายนะเสียดายมาก
สวยนะ
สวยค่ะ
คุ้มมาในคุ้ม
คุ้มค่ะ
เสียตังค์500 เยน คนละ 500 เยนค่าเข้าไปดู เราต้องมาถ่ายนะฮะ ใครที่มาเที่ยว
ใครเป็น FC
Hill of Buddha ก็ต้องมาถ่ายรูปที่นี่นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ต่อไปกันนะ วันนี้เรายังมีโปรแกรมอีกครับ ไม่ได้จบแค่ที่นี่นะ ตรงนี้นะครับคือทะเลสาบชิโคสึโกะครับ เป็นอีกหนึ่งทะเลสาบที่สำคัญของเกาะฮอกไกโดนะฮะ วิวดีมากเลยแต่ว่าตอนนี้มันได้กลิ่นฝนนะครับ รายการของเรากำลังจะเปลี่ยนชื่ออีกแล้วนะครับ เป็น Doc เจอฟ้าเจอฝนนะฮะ หวังว่าจะไม่เจอฟ้าเจอฝนนะฮะ จริงๆทะเลสาบอันนี้ครับก็สามารถแบบไปถ่ายรูปใกล้ๆได้ แต่ต้องขับลงไปอีก แต่ว่าอันนี้คือทางผ่านก็เลยแวะถ่ายรูปนิดหน่อยนะครับ วิวน่ารัก วิวสวยน่ารักมากเลยนะครับ พอเมื่อกี้นะฮะเราลงจากทะเลสาบที่ดูวิวทะเลสาบอันนี้ลงมาข้างล่างครับ ก็เจอดูนี่สิคนญี่ปุ่นเขามาพักตามทะเลสาบแบบตั้งแคมป์กันนะครับทุกคนดู enjoy มากๆเลยอะแต่ว่าฟ้านี่ครึ้มมากเลยถ้าแดดออกน่าจะสนุกกว่านี้เนาะ ทะเลสาบชิโกสึครับคือทะเลสาบที่มีน้ำใสที่สุดแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นเลยนะครับเกิดจากปล่องภูเขาไฟลึกกลางหุบเขาครับรายล้อมด้วยธรรมชาติสุดบริสุทธิ์และอากาศเย็นสดชื่นเนี่ยตลอดทั้งปีเลย เอาละครับหลังจากขับรถมากว่าน่าจะ 1 ชั่วโมงครับแถวซัปโปโรนะฮะตอนนี้ครับออกมาที่เมือง Noboribetsu ครับผม ถามว่ามาทำอะไร วันนี้จะมานอนโรงแรมออนเซ็นนะฮะจะมาแช่ออนเซ็นแบบชิลๆชิลๆชิคๆกันไปเลย ครับจะพามาออนเซ็นดีใจไหมได้ไปออนเซ็น
ดีใจค่ะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้จะไปออนเซ็นเนี่ยนะฮะก็เลยมาที่ Noboribetsu ครับมาแวะที่สถานที่ท่องเที่ยวของเมือง Noboribetsu นะครับที่แรกนะครับมีชื่อว่า Jigokudani นะครับซึ่งก็คือหุบเขานรกครับชื่อน่ากลัวจังเลยที่นี่นะครับคือจุดเริ่มต้นของบ่อน้ำพุร้อนที่เมือง Noboribetsu ครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในเมืองบ่อน้ำพุร้อนที่โด่งดังที่สุดในญี่ปุ่นเลยครับตรงนี้นะครับมันเป็นหุบเขาที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุเดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยไปเดินดูกันถ้าใครที่เคยดูเรื่องแฟนเดย์นะฮะก็เขามาถ่ายทำที่นี่ครับ Noboribetsu นี่เลยข้างหลังนี้ คือวิวอ่ะมันเป็นวิวภูเขาแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปต่อมาดูกันว่าจะเป็นยังไง เนี่ยตรงนี้ถ้ามาหน้าหนาวอ่ะมันก็จะมีหิมะแล้วสีมันนะครับมันก็จะตัดกับสีแดงๆของไอ้เจ้าภูเขาหินแดงเนี่ย Jigokudani นะครับหรือหุบเขานรกเนี่ยเกิดจากการปะทุของภูเขาไฟเมื่อหลายพันปีก่อนครับจนทำให้พื้นที่นี้นะครับกลายเป็นปล่องกำมะถันขนาดใหญ่ที่ยังคงคุกรุ่นจนถึงปัจจุบันครับชาวญี่ปุ่นโบราณนะครับก็เชื่อว่าควันร้อนๆและกลิ่นฉุนๆจากใต้ดินแห่งนี้เนี่ยเปรียบเสมือนประตูสู่นรกครับจึงเป็นที่มาของคำว่าหุบเขานรก นี่ทุกคนเห็นไหมมีควันอยู่ตรงนั้นด้วย ก็คือควันพวกนี้ครับคือควันจากบ่อน้ำพุร้อนที่มันผุดผุดพวยพุ่งขึ้นมาเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะ ไหลไปสู่เมืองไอ Noboribetsu นี่แหละ นี่น้ำตรงนี้แหละที่เราจะไปแช่ออนเซ็นกัน สังเกตนะฮะว่าน้ำเขามันจะสีออกเหลืองๆพวกนี้คือแร่ธาตุกำมะถันครับ มันก็จะสีเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ กำมะถันเนี่ยมันจะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยคือ มันจะมีกลิ่นพิเศษ ก็คือแก๊สไข่เน่านั่นเองนะครับเนี่ยจะมีเหลืองๆกำมะถันอยู่ตามทางด้วย นะครับก็เลยจะได้กลิ่นเหมือนแบบมีไข่ อยู่ตลอดเวลาตรงนี้ ตรงนี้ครับเขามีชื่อว่าโอยูนุมะ พรที่ไม่ได้แปลว่า หนังติดเลทนะ <laughs> พรที่ไม่ใช่พรฮับนะครับ โอนุยูมะเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกระทะทองแดงเลยครับ ที่มีน้ำพุร้อนอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาบอกว่าอุณหภูมิของพื้นผิวรอบๆเนี่ยอยู่ประมาณ 40-50 แต่ถ้าเกิดว่าลงไปถึงตรงกลางบ่อเนี่ย อาจจะร้อนได้ถึง 120 องศาเลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าร้อนมากใครตกไปเนี่ยน่าจะเดือด เดือดนี่หมายถึงโกรธอ๋อไม่ใช่ เดือดนี่น่าจะหมายถึงแบบไม่น่าเหลือนะฮะ นี่ลักษณะหนึ่งครับ อยากจะให้ดูทุกคนมาดูกันว่า เขาบอกว่าเนี่ยรูปร่างเหมือนน้ำเต้ามันเหมือนด้วยเดี๋ยวไปถามมามา นี่มาเขาบอกว่า ตรงนี้มันเหมือนน้ำเต้ามาว่าเหมือนไหม
น้ำเต้าฝั่งไหนคะ
เนี่ยบ่อเนี่ยลักษณะรูปมันเหมือนน้ำเต้าไหม
บ่อนี่เหรอคะ
ใช่
ไม่เหมือนค่ะน้ำเต้าดูยังไง
น้ำเต้ามันจะเป็นแบบ มันจะเป็นน้ำเต้ามันน้ำเต้ามันจะเป็นแบบว่า มันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนเลข8
อ๋อ ก็พยายามให้ดูเป็นเลข8นะ มันจะได้เหมือนน้ำเต้า
สรุปไม่เหมือน
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่ถ้ามุมนี้ไม่น่าเหมือนแต่ถ้าเราดูถ้าดูมุมสูงอาจจะคล้าย
เออใช่แล้วขึ้นไปภูเขานั่นดีมะ
ๆโอ้แต่ที่สำคัญคือเหม็น เหม็นมากน่าจะเหม็นแบบพวกแนวแบบแร่ธาตุกันหมักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสีน้ำมาสวย
อืม
ถ้าเกิดใครเคยที่ดูคลิปที่เคยทำไปตอนไปเที่ยวฟุกุโอกะครับเขาจะบอกว่าสีน้ำที่มันเป็นสีฟ้าเนี่ยมันเกิดจากแร่พวกซิลิคอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีสีฟ้าแบบฟ้าครามอะไรแบบเนี้ยนะ อ่ะก็ต้องมาถ่ายรูปนะฮะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันตรงนี้กันก่อนนะ โอนุมะพรนะครับเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟโคมากาทาเกะครับเมื่อราวๆ 10,000 ปีก่อน ลาวานะครับได้ปิดกั้นทางน้ำจนทำให้เกิดเป็นบึงขนาดใหญ่กลางป่าเขาครับกลายเป็นภูมิทัศน์ที่งดงามผสมผสานธรรมชาติกับพลังของภูเขาไฟเนี่ยอย่างลงตัวเลย เดี๋ยวจะพาไปดูหมีนะฮะดูหมีอีกแล้วต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปครับ cable car อุ้ยมีแขกรับเชิญด้วย นี่วันนี้อยู่กับพี่หมีนะฮะน้องหมี เดี๋ยวเราจะไปดูหมีกันนะโอเคต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วที่ Noboribetsu แห่งนี้นะครับเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องสวนหมีครับสวนหมีเนี่ยเหมือนภูเขาที่มีหมีอยู่แล้วก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปชมได้แบบเป็นสวนเปิดนะครับแล้วก็จะมีเป็นครอบครัวหมีฮอกไกโดอะฮะหมีน้ำตาลของฮอกไกโดเขาเนี่ยอยู่รวมๆกันนะครับตอนนี้เรามาคือเขาปิด5 โมงครับแล้วก็ให้ขึ้นรอบสุดท้ายเนี่ย6 โมง 4:20 ซึ่งตอนเนี้ย 4:20 แล้วก็คือรอบสุดท้ายแล้วก็ให้เวลาเราเนี่ยครึ่งชั่วโมงเพราะเราต้องลงมาตอน 4:50 นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปรอดูกันว่าข้างบนนะครับจะได้เจอหมีฮอกไกโดสีน้ำตาลหรือเปล่านะครับมาเคยเห็นหมีฮอกไกโดไหม
เคยเห็นแต่หมี หมีบ้านเรานะฮอกไกโดยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเราไปดูหมีฮอกไกโดคงน่ารักเหมือนหมีตัวสีชมพูนี่ไหม <laughs> หมีชมพู
ถึงแล้วโอเคครับออกมาก็เห็นเลยนี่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 น้องหมี ไม่ใช่นะฮะตัวจริงอยู่นี่ครับ หมีฮอกไกโดนะครับเป็นหมีสีน้ำตาลสายพันธุ์ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยครับมีความแข็งแรงดุและอยู่ในป่าลึกครับจะต่างจากหมีดำญี่ปุ่นที่ตัวเล็กกว่าและก็พบในเกาะอื่นๆครับหมีฮอกไกโดนะครับยังมีบทบาทในทางวัฒนธรรมของชาวไอนุอีกด้วย เมื่อกี้ลูกหมีฮะอันนี้น่าจะเป็นหมีไก่ นี่หมีใหญ่ครับหมีใหญ่ สำหรับชาวไอนุนะครับหมีฮอกไกโดเนี่ยถือได้ว่าเป็นคามุยครับหรือว่าเทพเจ้าในร่างสัตว์พวกเขาครับก็จะมีการจัดพิธีที่เรียกว่าอิโยมันเตะเพื่อเป็นการส่งวิญญาณหมีเนี่ยกลับสวรรค์ เป็นทั้งพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์และเป็นการแสดงความเคารพต่อธรรมชาติอีกด้วย ตอนนี้หลังจากที่จากสวนหมีนะฮะขึ้นมาด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีวิวให้ดูอีกนะฮะอันนี้จะเป็นทะเลนะครับออกไปด้านนู้นเนี่ยจะเป็นทะเลละแล้วก็เห็นกลมๆนี้ไหมครับที่อยู่ทางด้านนี้ฮะกลมๆอันนี้นะครับชื่อทะเลสาบคุทระครับ อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ทะเลสาบอันนี้นะครับมันจะเป็นทะเลสาบเป็นกลมๆแล้วก็ถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขานะฮะ น่ารักมากๆเลยนะ ต้องขึ้นมาชมวิวนะฮะสำหรับคนที่มาดูสวนหมี สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหมีครับ
ชื่อหมีเหรอครับ
ใช่ครับ ชื่อหมีครับ
มีสีอะไร
สีน้ำตาลครับ
แล้ววันนี้หมีจะไปไหนครับ
เดี๋ยวจะลงไปข้างล่างแล้วครับ
แล้วไปไหนต่อ
จะไปแช่ออนเซ็นครับ
โอ้เหมือนกันเลย พี่หมีนอนโรงแรมไหนเนี่ย
โรงแรมแกรนด์ Noboribetsu ครับ
แกรนด์ Noboribetsu โรงแรมเดียวกันเลยครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปโรงแรมแกรนด์ Noboribetsu นะฮะ ได้ข่าวมาว่ามีบุฟเฟ่อาหารเย็นด้วย เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเค พี่หมีเดี๋ยวเราไปกินบุฟเฟ่อาหารเย็นกัน ให้พุงแตกเลย ไปเลย เย้ อรุณสวัสดิ์นะครับ หลังจากที่เมื่อคืน มานอนโรงแรมออนเซ็นนะครับ พามาแช่ออนเซ็นเป็นไงบ้างเอ่ย
ดีมากเลย สนุกสนานตัวเบาบิว
<laughs> <laughs> คือจริงๆเขาบอกว่าถ้ามีเวลานะครับมาลองพักโรงแรมที่เป็นโรงแรมออนเซ็นใน Noboribetsu ก็ดีนะ แล้วก็ ที่ชอบมากๆอย่างหนึ่งคือเขามีบุฟเฟ่ทั้งอาหารเย็นและก็อาหารเช้าครับ เมื่อคืนมีขาปูยักษ์นะฮะ ให้กินไม่อั้น ไม่ใช่ขาปูด้วยปูทั้งตัว แล้วก็เมลอนนะครับ ฟินมากๆเลย ถ้าใครที่แบบอยากจะชมรีวิวโรงแรมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป short นะ เอาไว้ให้ชมกันก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะ ไปเก็บกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวต่อครับ ก็สำหรับเมือง Noboribetsu เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวอาจจะ ไปเที่ยวเมืองอื่นกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปไหน มาอยากไปไหนต่อ
อยากไปซื้อของค่ะ ไดโซะ
<laughs> อยากไปช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้ง
โอเค โอเค เดี๋ยวเราไปเมืองต่อไปกัน เดี๋ยวไปเก็บของก่อนต้องเช็คเอาท์แล้ว เพราะที่นี่ต้องเช็คเอาท์แค่ 10 โมงเช้านะครับ โอเค ไปเลย วันนี้มา outlet ต่อนะฮะ เพราะว่ามาอยากมาช้อปปิ้ง ได้มาช้อปปิ้งแล้วมา
โอ้ น่าเที่ยว สนุก
<laughs>
<laughs> แต่ยังไม่ซื้ออะไรนะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าใน outlet มีอะไรบ้าง อันนี้มีคนได้ของช้อปปิ้งนะฮะ มาซื้ออะไรเอ่ย
สเปรย์ฉีดผ้าค่ะ ม้าชอบของลดราคา 50% ค่ะ <laughs> มาญี่ปุ่นนี่มาซื้อสเปรย์ฉีดผ้าในห้องนะคะ
ได้มา2ถุงนะฮะ ก็ลดเยอะนะ ใบหนึ่งลดไป 60% อีกใบลด 70% ก็คุ้มครับ แนะนำนะ ใครอยากได้โค้ชมาที่นี่ได้เลย ได้อะไรมาบ้าง
ได้รองเท้าคู่หนึ่งสวยมากค่ะ สีเขียวได้จะใส่ให้ดูนะคะพรุ่งนี้
ของเต็มไม้เต็มมือเลยฮะตอนนี้โอเค เป็นไงฮะสำหรับตอนแรกที่ฮอกไกโดนี่เพิ่งได้แค่วันนิดๆเองนะ ก็ว่าซื้อของเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อดีกว่าแต่ว่าคลิปนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยแล้วเดี๋ยวว่าจะ ปิดคลิปนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนต่อไม่ต้องรอดูหรอกครับแต่บอกเลยครับว่าเดี๋ยวจะไปโอตารุต่องั้นเราไว้รอดูนะครับที่โอตารุว่าจะเป็นยังไง
รอมาขับรถนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวมาจะขับรถไปนะฮะมาจะขับรถให้ไปโอตารุนะครับ
โอตารุค่ะ
จากซัปโปโรไปโอตารุเนี่ยขับไปใช้เวลาประมาณ40กว่านาทีครับโอเคแล้วเดี๋ยวไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปที่โอตารุนะสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายไซโยนาระครับ